อุ้ย น้ำเหลืองเป็นตาแซ่บได้แกงส้มค่ะได้ พุ้นน่ะ เมนูแกงส้มจ้า เสียงหอยเนาะ ฮ้องก้อยก้อยก้อย ขั้นตอนเพิ่นแกงส้ม ใส่หยังอะนะ
เกลือ
เกลือบ่
ค่ะ
ในนี้มีหยังแน่นี่ ในเครื่องแกง
มีกะปิ มีขมิ้น ถั่วเทียม พริกสด
อ๋อ เครื่องปั่นมันนี่เนาะ เครื่องแกงมันนี่เนาะ เครื่องแกงส้มนี่เนาะ
แล้วก็ผงชูรส
อ๋อ แล้วก็ผงชูรส
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว ยังบ่ใส่แม่นบ่น้ำมะนาวนี่
ยังเลย
พาเบิ่งวิธีการแกงส้มเด้อจ้า ก็สิเติมน้ำมะนาวลงไป แกงส้มของใต้แท้ๆ เด้นี่ ใส่หลายปานนั้นเนาะ บรรยากาศดีๆ เสียงหอย ก๊อกก๊อกก๊อกนะ ปวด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 อยู่
น้ำตาลเล็กน้อย
ใส่น้ำตาลนำหน่อยนึงบ่
จ้ะ
รสชาติกลมกล่อม ลิ้นกับพันกันเลยเด้ เว้าก็ได้ พาเบิ่งวิธีการแกงส้มนะคะ ใต้แท้ๆ เด้นี่จ้า ใต้แท้ๆ
น้อยโพด ใส่น้ำร้อนจักหน่อยก็น้ำนิดเดียว
พาเบิ่ง โอ้ย หอมฟุ้งละบาดนี้ ปุดอะหอมละ หอมเครื่อง โอ้ย ละกอใส่ละตินะ
ใส่แล้ว
อ๋อ วิธีการแกงส้มของภาคใต้นะคะ อ่ะ โอ้ย โอ้ย ฟังเสียงฟด บ่ได้ใส่เติมผักหยังเลยแม่นบ่ แกงส้ม แบบนี้เท่านี้ได้เลยแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ จ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า เอาวักมาตักโซ่เบิ่งดู ตักตอนปลาโซ่ดู ป๊าด เพิ่นว่าเป็นตาแซ่บขนาด หลายๆ ตอน หลายๆ ตอน ก็คือเป็นตาตั้งยากเลยเนาะ ตักก็ได้
ปลามันแน่น แน่นหม้อ
เออ หม้อน้อยโพด โอ้ย เพิ่นว่าใส่ละกอเหลือง ตาแซ่บบ่จ้า หอมๆ หอมๆ มาเด้อ มาเด้อ แกงส้มค่ะ แกงส้มปักษ์ใต้